Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเกรซ Apinpitcha นะคะ วันนี้เราจะไปตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่รับเชิญด้วย
สยามเซ็นเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ย
สยามเซ็นเต มันมีร้านที่แบบคนโปรดใช่แล้วมัน
จะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่อะไรของโปรดอะไร
มีแขกรับเชิญที่เจ๊เปิดไว้ด้วย
นี่อ่ะแขกรับเชิญ <laughs> มีร้านอะไรนะคะ กลับมาอีกที
เหมือนแต่จำชื่อร้านไม่ได้นะเพราะว่าแต่ว่าหนูสนใจ
ไปดู ร้าน Loft ค่ะ ร้านชื่อร้าน Loft ช่วงที่เรามามันเป็นช่วงที่มีเทศกาลประดับไฟพอดีเนาะนี่ มันจะมีอุ้ยอุโมงค์ไฟเลยเหรอคะเนี่ยโอ้โห
ถ้ามันเอียงไปเอียงมานี่แบบล้มกันหมดเลย
นะ อย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าร้านมีอะไรกินมาเอ้ยไม่ใช่ร้านมีอะไรกิน ร้านมีอะไรช็อปบ้างนะคะ
เฮ้ยร้านมีอะไรมีของเล่นบ้าง
อ๋อไปของเล่น
เนี่ยที่ร้านของเล่น
นี่ Siam Discovery ค่ะเป็นไง
ร้านอยู่ไหน
ดูนู่นค่ะ ตรงนี้น้องเกดก็จะพาไปอุ้ยระหว่างทางมีบอร์ดเกมขายด้วยนะตรงเนี้ย ฮะ
สนใจ
สนใจ
แต่ไม่รู้เล่นยังไง
นะ
เฮ้ยเต็นท์ป๊าเต็นท์อย่างใหญ่เลย
โอ้นี่ค่ะโอ้ยเป็นเกะไตกลางเต็นท์ใหญ่มากนะนอนกันได้4 คนสบาย ฮะ
สบายเหรอ
ดีไหม
วันก่อนสองเต็นท์ยังฟิตเลย
ไปนอนที่เขาใหญ่มาใช่ไหม
ใช่
อ่ะมา นี่ร้าน อยู่ด้านขวานู้นใช่ไหมเกสนั่นน่ะ
ใช่
ตรงนี้อุ้ยมีหุ่นยนต์ขายเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
ฮะ อะไรหุ่นยนต์เต็มเลย
ไม่สนใจ
อะไรอ่ะ อุ้ยหุ่นยนต์ Star Wars อ่ะ
เปล่ามันจะร้านล็อกแล้ว
ไปเกสจะพาไปร้าน Loft นะคะไป
ไหนอ่ะ
ป้ายเหลืองๆ <laughs> ทำไมต้องทำหน้ากันด้วยเฮ้ยซันตาคลอสอะไรอ่ะลูกเจี๊ยบเหรอ อ๋อ กายพาไปเดินหน่อยสิ
มีปฏิทิน
ปฏิทินละลูกมีอะไร
ใจ
ฮะ
ไม่มีอะไรแทบที่หนูสนใจเลย
นี่อะไรริบบิ้นเหรอฮะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรที่หนูอยากได้แต่ว่าเดินดูดูไป
เดินดูก่อนตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ
ใช่
สติกเกอร์ภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะดูสิ ฮะแล้วเราจะแปะยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องซื้อนั้นสิคะ นั่นแหละจบแล้ว ที่ปั๊มกระดาษ
เอานี่มีที่ปั๊มกระดาษด้วยค่ะ อ่ะอะไรอีก
อันนี้มีปากกา
ตรงนี้เป็นเครื่องเขียนแล้วฮะ เป็น stationery นะฮะเครื่องเขียน โอ้นี่เป็นกล่องดินสอเหรอคะ
ใช่ ก็
เออเท่จังเลยอ่ะ
มันก็แค่พลาสติกเหมือนขวดน้ำจังเลย
เออเรา DIY แทนได้ไหม
ได้แล้วมั้ง
ได้ละมั้ง
นะ
อุ้ยนี่มันเป็นครีมเหรออะไรอ่ะสีอ๋อเป็นสีค่ะ acrylic color
อยากได้ไหม
ได้ไหมพรม วันนั้นหม่าม้าไม่ได้ซื้อจากสำเพ็งให้เหรอ
มาบอกสี
นี่เป็นอุปกรณ์ DIY ทั่วไปนะฮะมีสติ๊กเกอร์
อยากได้ลูกโป่งเลย หนู
ลูกโป่งอะไรไม่ต้องเอาลูกโป่งแล้ว
ลูกโป่ง แล้วแต่ว่าหนูอยากทำไอ้ที่ดีดๆที่หนูยิงบนรถอะ
อืม
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
อ่ะไปสิไปดูสิอยากดูอะไร นี่เป็นกระเป๋าทั้งนั้นเลย
โบราณ
ไหนประเทศไทยอยู่ไหนกาย
ประเทศไทยหาไม่เจอ
ช้าๆดิหมุนช้าๆไหน ประเทศไทยอยู่ไหน
อันนี้อเมริกา ตรงนี้ไม่มีอะไร
อะไรอเมริกาประเทศไทยอยู่ไหน
อเมริกา
เจอไหม
อยู่แถวๆนี้แหละ
<laughs> แถวๆนี้
แต่ว่ามองไม่เจอ
ไม่เจอ ฮะไปทางนู้นเหรอ
เฮ้ยทั่วแล้วเนี่ย
มา อะไรลูก
เหมือนไฮไลท์งอได้เลย <laughs> สวย
มีแต่เครื่องเขียนนู่นไปดูของแปลกๆฝั่งนู้นดีกว่า นั่นน่ะตรงไปอ่ะจะมีของแปลกๆอยู่นะ ของขวัญอะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันเครื่องเขียนใครๆก็มี ที่ไหนก็มี
โอ้ยน่าดูสวย คือบ๊าหนูอยากหา
นี่อะไร หมาอุ้ยหมาหมาน่ารัก
ตะกร้าจิ๋ว
โอตาก้าจิ๋ว
ตะกร้าสำหรับเด็ก
หมาชื่อชีบันบันค่ะ
ชีบันบัน
ชีบันบัน
เห็นของพวกนี้ไม่ได้
<laughs>
ลูก
ไอออนแมน
เห็นปุ๊บจะแบบกลัวเสียตังค์
โอ้ย
ไอออนแมน
หนูอยากได้แบบนี้มานานแล้ว มีมือธานอสด้วย
เออธานอสด้วยเหรอ
ตรงนี้มีแต่หนังสือ
เอาเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปรับรองมีของแปลกๆอยู่ เนี่ยอันนี้เป็นของอิเล็กทรอนิกส์เนาะ โอ้นี่ power bank เป็นแบบอะไรอ่ะ
น่ารักมาก
ฮะ
power bank ตั้งได้ด้วย
<laughs> มีแพนด้า
เก๋เก๋มากเลยคือดีมีหมา
โอ้ยมีที่ชาร์จแบตไอรอนแมนด้วย
เออชาร์จแบตไอรอนแมนเอเวนเจอร์
เป็นแบตที่ ทั้ง เป็นแบตที่ตรงกลางไอรอน
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ที่ป๊าป๊ามีแล้วมีหลายลายมากอะตรงเนี้ย
แต่ว่าของ
อะไรคะนั่นมันไว้ทำอะไรคะ
แต่ว่าของเจ๊เป็นลายเสือแต่ว่า
กันหัก
อ๋อกันหัก
ของเจ๊เป็นลายเสือ
แต่อันเนี้ย มามาซื้อมาจาก Lazada 25 บาท อันเนี้ย205 บาท
<laughs> แพง
เจ๊เป็นลาย
ต่างกัน10 อันเลย <laughs> ซื้ออันเนี้ย
อยากได้ไหมพรม
ที่ไหนไปหา
อุ้ยหมา
เฮ้ยอะไรก็หมา
เลโก้หมา
ของตกแต่งเยอะมาก อันนี้ก็ไม่มีอะไร
อุ้ยอันนี้ยกเยกอะไรไปดูดิเนี่ย อะไรอ่ะ
แค่นั้น มีนักรบโยกเยกอยู่ด้วย
อุ้ยนี่เรือลิงลิงขับเรือเหรออ๋อไม่ใช่ลิงคน อุ้ยเล่นสกีกันนะ
มีทหารด้วย
เอออัศวินอ๋อ
โห
อัศวินสุดท้ายเพื่อ
น่ารัก นี่กายตรงเนี้ยยั่วยวนตา
ยั่วยวนตาเลยเหรอ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะดูสิ
น่ารักชนพอดีไอ้ตัวเนี้ยสนุปปี้
เฮ้ยมันไม่ชนนะมันขับของมันไปเรื่อยๆนะ
ฮะ ฮะแล้วใคร บังคับมัน
เออนั่นสิรู้ทำไงอ่ะ เขามีแม่เหล็กอยู่ข้างล่างเชื่อปะ แม่เหล็กมันทำเส้นทางไว้แล้ว อะไรอ่ะเกต
อะไรไม่รู้อ่ะ
try again เพนกวินแท็บ
เหมือน ไม่ใช่ อันนี้มันคนละอันนี่
อันนี้คือ decision maker ก็คือ เราสมมุติว่าเราอ่ะอยากเราตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้ปล่อยไป เข้าใจป่ะ ถ้า yes ก็คือไปถ้า no way คือไม่ใช่นะอันนี้มันนานไปอ่ะให้หมุนหมุนอ่ะดูซิมันจะหยุดอะไร เข้าใจป่ะอันนี้คือเป็นตัวสุ่มว่าเราจะตัดสินนี่
หนูจะเอาวันนี้เหลืออันนี้ดี
สุดท้ายอะไรดีเอา no way
no way ไม่เอาก็ได้
<laughs> เออดีเนาะ เอกฟัน ไข่แตกใส่หัว
อันนี้มันที่เรียก
อันเนี้ย
พนักงานเกิดผล
รถไฟ วัดอรุณ
โอ้ยมันเลือกเยอะ ป๊าป๊าจ๋า
จ๋า
เลือกเยอะจ้า
เรื่อง yes
ของหนูมันเลือกเยอะ
<laughs>
น่ารักเกินที่หนูจะอยู่ไหว
อันนี้ร้อยเดียวสายชาร์จแบตเหรอ
เฮ้ยเดียว
เอออันนี้มีประโยชน์หน่อยนะ
เฮ้ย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 
มันจะมีได้ไงเราไม่ได้หยอดเงิน
เฮ้ย
ฮะ จบยัง
ยัง
ยัง
ไม่มีทางจบนะคะหนูจะอยู่ตรงนี้ไปจะเป็นผ้าหรือจะเป็นอะไร ก็เรื่องของ
อะไรอะคะน่ะ หืม
mini power bank ฮะ power bank เหรอเนี่ย จริงด้วยน้อง
อืม
มัน power bank ที่ตั้งมือถือได้
ไม่รู้จะ นี่หนูแพ้ของแบบนี้ เมื่อกี้แพ้เป็นยิ่งแพ้
อุ้ยไอ้นี่แพ้เลยอ่ะ อุ้ยนี่ อุ้ยนี่เจ๋งมาก
ทำไม ช่างเถอะ จะเป็นอะไรก็ช่างอันนี้ไม่สนอุ้ย
อะไรเหรอ ตุ้มหู เอ้ยพวงกุญแจ ใช่ป่ะ
นี่มันสามารถแตกสลายได้แล้วก็
อืม
ป๊าป๊ามันจะมีไหม เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อะไรฮะซูชิอ่ะ ซูชิ ยังลบเหรอ หรือของจริงของปลอม
ของปลอมปิดน้ำที่นะ แสนจะน่ารัก
แอนรับสายสิ แอน
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะ โอเคได้ตัวแล้วแล้วยังไงอ่ะ
<laughs> แล้วยังไงอ่ะ
<laughs> ยังไม่อยากกลับเลยมามา
วางมายัง
เงียบ
เงียบแล้วอ้าวไปกลับแล้ว <laughs> ได้เวลากลับ
No way เดี๋ยวไปเสี่ยงดวงตรงนู้นกัน
เสียงดวงอะไรอีก
ว่ามันจะบอกว่า no way
อ๋อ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  <laughs> เสียงดวงเสียงดวง แปลว่า yes แน่เลย
No way แน่
no way นี่อยู่นี่เสียงดวงไป อย่าหมุนแรงหมุนแรงเออหมุนแบบพอประมาณอ่ะ ดูซิยังไง โอ้โอ้โอ้ try again <laughs> ลองใหม่
ซ้ำเลย
อ่ะพอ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 อย่าแรงมากมันจะไม่เสร็จ try again อีกอุ้ยไม่ try again บ่อยเดี๋ยวนะหมุนงี้ อ่า
มันจะนานไหมอ่ะ
ดูซิ
ปึ้ง
โอ้โอ้ถ่ายเกณฑ์เบื่อแล้วโอ้ถ่ายเกณฑ์3รอบไปกลับอ่ะปิดคลิปนิดนึงโอเค ก็ไว้ติดตามช่อง Grace Apinpitcha ด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ กายบ๊ายบาย